ใช่ป่ะโอ้ยเปลี่ยนทันทีด้โอ้ยเออไปผลร้ายกันแต่เราเปลี่ยนทันทีขายดินจะรวยเนี่ยกระตันเดียวคนผู้กระโพดกระเรือ่อคอยนี <h <h ่ฮะโมมีคอนบอร์ดซีเมนยนเลยเขาจะบอกเงินเลยเออพ่อพอเขาทำนี่ อันสั่งสั่งเจ้านะคะที่บาให้ให้เหตุเชื่อหน่อยให้อันอันหกหกคุณหกคุณหกคุณหาบอกหกคุณหาเอานำาทอะไรเหตุเชื่อนจังหน่อยมาเขางไปหมกอยู่ไปกับกระจิตเลยหกคุณหาลระก็อาระเบียงสองพอดีเประจินประจยจังเ่าไดราคาเท่าไรเอายันแล้วเหตดหมงงามเขาก็เลยอัน น้าเราเชี่ยเราเห็ดหัวแท่นหัวหน้าแล้วก่อหัวเอาหัวหัวนี่ลงุ่งนี้เขาต้องบอกข้าเจ้าวชิลรคัวนี่เราบอกแล้วตามหนึ่งตามนั่นแล้วยินบอกให้ก็ได้จอมาสอยเดินเ่าเชให้เข้าเอาละหัวมาลงเลยมืออื่นเนาะมันใส่จักรลักอันนี้พอฮะมาต้นนี้เห็นเด้เออขอแบบรุนแรงเห็นดีแหละ แล้วหูแล้วหูคำตอบรลดฮะคบคุณหามีแบบแล้วเขามีแบบให้เรียบร้อยเออบริษัทเขาออกแบบให้เขาแบบออกออกไ้ฟี่แต่ว่าเราว่าสางเวียดแล้วมันแพงเอาตามนี่นะจากเาวันะหนึ่งสองหอดปะสามเอาดีขอหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจปปดเาพอแปเสาแปดแปดบุญงเ้านึ่งสองสามสี่ห้าหเจปปดคือกันแปคือกัน แปดบวกแปดข้าวใหญ่ก็ข้าวใ่ำนันหอมมันท่าไดสี่เมตรบะได้ปะความสูงสูง็สองเมหาิกันสองเมมันสูงกว่ามันชิบไปได้สองเมหชิได้สองมันชิบฉับตัวนั้นรักตัวนั้นเขาบอกมันสูงกว่านี่บ่้เมตรบ่อัะหัวเขานะมคือสูงแท้สูง่เยบนทางลงวาง นี่ใส่ยงไงแบบชุ้งๆมึงชุ้งอันนี้ทาเท่าไรจักแมตตอเนี้เมตรมันหน่อยพแรเป็นงานที่ต้นะวาเขามแมเมตรนกเอจ้าสามเมตรสามเมตรโอ้ยมันก็เฮือนน็ลมเนหัวแล้วเอาสอเหาิบครั้งก่อนมนหาิบไอ้จำละหัวเฮื่อขอแ่สองเมตรหาิบคมเนต์คอยสั่งเองละหัวเหือนอีเมนต์องนเจคุณันม่หาิบละหัวเฮือน เออเจ้าพัดคูน่าไรฮะไปเอาหนนลองเดินนี่จะเอาลาลาแบอไปสั่งห้านเจนอยนี่ยเจน่เจโน่เซีนซ่าเอาทานไม่เข้าเลยไม่ทานเราวก็เคย์ซื้อเวลาเนี่ยครับเราที่ยหคยถามเป็นแล้วเซีนซ่าเป็นตาวเอาจะก็สั่งมาเลยใั่นห เอาลงให้ลูกเลยระกระจายเงินให้ลูกเลยเแหม่มาจังเอาร้นานนี่ระสีสุดใจจังนะ <c oughs> เอาเอามาเด้อเงินอันอนัฐานนะเอามาให้ลูกเลย <c oughs> แล้วก็ทอดได้แล้วก็ไล่เงินมาแล้วก็สง่งคิวอามาชิโอนข่าวส่งเจ้า <c oughs> จก็แกม่มาเลยเขาก็เดียบกับรถไพเ์าเปลี่ยนรถขี่ตลอดโอ้ยนี่จะเตื่อนมาได้ไม่เถ่าห่วง เราจะสู้เลยพอนี้พอจะคือจะสู้พอให้เราเราเราจะยังแกงแล้ากวงๆดีนะมาเด้มาอยู่นราพลังง้นเขาเอันนี้ฮะพล้งงูเข่าขอันนี้ว่าเข่าเส้นสีแดงเ้าอะเรากินเข่าอันนี้เอ เราักจจะลงมูอกันเนเออพอเอาเงินให้เขาให้เราจ่ายให้เขาไปบอกเล่าเจ้านะเอาไวน้าลองให้เราเคลียจะมือเออต้องเอามากคีดลงอีกเนาะเทคนิควันนี้ น้ำน้ำที่ดูดขึ้นมาตี้หรือว่าแมนพ่อสั่งให้เฮาเลยๆลักขวนะสั่งเขาเลยเดๆลักขวานะลักขวาละ ว้าวเลยเจาก็ลืมกับฐานเดิอฐานไปแก่ไหมเข้าในเจานะ้าว้าวลีได้เอเอรถรถขั้นสมจ้ะค่ะจะไปแก่ไหมเข,ข้าในเขาบบมีรถวีโก,โกคือจเจา้าเพชรชั้นเขายังทุกข์อ่ะ <c oughs> ต้องใช้เท่าหน่อยนะอ่าจะ,จะเอาอยัางดูอึอาา่นอ้าวโ้ แค่ความลูกเลยจะขึ้นหูวงุ้งโอ้จะถาฮะจะถาอีเลยนะคอยกระเถาหนะฮะ <c oughs> เอาข้างหนาเอาข้างหนาเลย <c oughs> ป้าไปไ่าจะคิดยังกระปุบกปะกุปะเป็นเดี่ยวนะ

เพิไหมอัน่ี่ีมันั่ไรา้ลยะเออยู่าสะมาคุมประตูบ่กยันปรตูไปห้าผู้เช้าบ่ฮะแมนบ่จะมาคุมประตูบอยประตูไปห้าโมงเช้าไปแล้วโลดแมนบ่ จะอ้อมมือนะอย่าปรตูหาผู้เช้าบอกว่าให้เออยากหน่าอีกเห็นบอกไม่ใช่พอตูแต่วาไม่ใช่ดีดูเอาแม่นบอกเขาว่าได้เหรอปิจังน้เรายังไปนึยังเราเมื่อเทียนมาอิงสไลด์จะเอามาฟอนแล้วที่สดฮะเอาไม่ไดพังไปน้ำไหมพังไปน้ำเนาะเพราะแม่นฟอนมันจังไวูุ่ได้ฟังให้เขาบ้าง แล้วคอยคอยเจ้าพุดคอยสี้งอพังเป่าเป็นตาหนยตาแต่ละเจ้าก็แบกคอยสี้งอให้พังเอื้ยเอ้ยเราเรียกเราพังเถอะอุ่นัะนเลยอุดนอุ่นแล้วให้น้องน้ำบ่อมแมนเจ้าฮาคนพังเขาไหมท่านท่านเราพร้อมาพังเองไหมเขาบอกแล้วแมนอยู่ยังต้องพังอยู่เนาะ เราวังคลิปย <laughs> อยู่เนออแม่พยายามบอมา,มอาคื <laughs> าอแอ่คอยบังคลิปอยู่เดยนาะย่านเจ้าอัแะสิยงแม่ฮ้องไปยุงดักเราบ่มี <laughs> ตายแหละ เบืองดาราฮอลลีวูดขาจัยันดำเงปิดหนาปิดตาอี้ปุ่นเนาะมันลงเราไปแล้วจะยังไงครบไปนี้บอกเราสิไปทางไหนโอ้หะราเราบังชุงเนาะบุ๊ไปเลยแหละลบให้เ่าก่นอ้ายลัวเราสิไปบ่งไงกวนขอเจ้าของดิน มุดโจงมาเบิ่งแง่งสอยพอแล้วย่านเท่าบอดเอนแล้วย่านลาบบอดเอนให้เราก่เขาเพื่อนดิแล้วก็เพื่อนแบบย่ำเราบอกอัะนนะั้นนี่เราก็เราก็มากินเข่าอยู่นี่นะมุดโจงเออเราก็ต้องมาสอยเบิง่งเท่าไปสินะแล้วราบ่เบิ่งเราก็บอดเอนคิดบอดเอ็นนะแล้ย่านบอดเอนอยูนย่นำ้ำบอดเอนนะนั่งนั่งย่บบยนนงยานบอดเอนอยู่น้ำนั่งอยากมาน้ำนั่งอยูย่นำ้ำเอ้ ไม่เฮาได้ได้ละขวดนะกับถานนะมามาเลยเฮียโอ้นบอกเขาไม่เฮาเลยท่านมีแต่มีแต่สี่สี่โบสี่จะเขื่อมันก็บอได้เลยเขาจะลงเลยเอาไปได้มาน้ำราบอ่ะฮะจะขอเงินเอาเพื่อจะตั oh> ้งนี่ เอออืมกาลังน่านี้เพื่อจะจอดเลยนะเจ้าเดียวนี่บออะไรกาวอะไรน้ำไทยไห้ไท่บดโปแรงที่โแรงนะจะเปิดไปด้นบ่เป็นจางเท้า มาเปิดหน้ามด้อฮดดิ้นฮดดร้อนฮดยังก็ฮดไปเด้อเปิดถึงเด้อเฮ้าเฮ้ยเจ้าหาเจ้าหนปูจะอ้วนเจ้าลากเลย